ในอำเภอก็รับประโยชน์จากพวกเขาด้วย เหมือนจะชื่อ แซ่ตี
เรียนหมิงฟู คนผู้นี้เหม็นกลิ่นคาวมาก
จินซาง
เราล้างตัวให้เขาแล้ว
ออกไปเถอะ
ขอรับ
ท่านเป็นชาวไปจี้หรือไม่
ท่านขุนนางโปรดให้ความเป็นธรรมกับข้าน้อยด้วย
จะเป็นชาวไปจี้ หรือเป็นราษฎรราชวงศ์ถังของข้ากันแน่
ข้าน้อยเป็นชาวไปจี้ นามว่าจินซาง บรรพบุรุษค้าขายกับราชวงศ์ถังมาหลายชั่วอายุคนเลยพูดภาษาราชวงศ์ถังได้
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เล่าเรื่องเรือพวกเจ้ามาสิ
เป็นฝีมือเจ้าแซ่หวัง นายหน้าคุ้มกันเรือนั่นฆ่าลูกเรือทั้งหมด
เจ้ารู้จักคนผู้นี้หรือไม่
รู้จักเป็นเขานี่แหละหวังลี่เต๋อ หวังลี่เต๋อ ข้าเห็นเขาฆ่าคนข้าเลยหนีเขาเลยตามข้าไปจนถึงบนดาดฟ้าเรือข้าจนหนทางจึงได้กระโดดจากเรือ
ตอนกระโดดทะเลเจ้าจับอะไรไว้
ไม้กระดานแผ่นหนึ่ง
ไม่ใช่น้ำเต้าเหรอ
ไม่ใช่เป็นไม้กระดานแผ่นหนึ่ง ข้านอนอยู่บนไม้กระดานแบบนี้โชคดีที่นำเบ็ดตกปลาติดตัวไปด้วยทุกวันข้าจึงตกปลาตกปลาจึงได้รอดชีวิตมาได้
ลอยอยู่ในทะเล10 วัน ช่างน่าเหลือเชื่อ
เจ้าบอกว่าหวังลี่เต๋อฆ่าคน และเขาทำไปเพื่ออะไร
ข้าไม่กล้าพูด
เหตุใดถึงไม่กล้า
ข้ากลัวถูกตัดหัว
ใจกล้าพูดมาเลยราชทูตหลิวอยู่ที่นี่ต้องมอบความยุติธรรมให้เจ้าเนอะ
เช่นนั้นข้าพูดแล้วนะ มีวันหนึ่งข้าอยู่ที่ดาดฟ้าด้านหลังได้ยินหวังลี่เต๋อคุยเรื่องแผนลับกับคนอื่นบอกว่าเรือลำนี้ลักลอบขนทองคำจำนวนมากหนึ่งหีบใหญ่หวังลี่เต๋อยังบอกอีกว่าทองคำชุดนี้เกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตของเผิงไหลหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือ
พูด
หนึ่งในนั้นก็คือในเรือแซ่กู้เรือเป็นของเขา
เหลวไหลนี่คือการใส่ร้าย
ทั้งยังมีขุนนางแซ่อี้อีก
เจ้าใส่ร้ายป้ายสี
ในอำเภอก็รับประโยชน์จากพวกเขาด้วย เหมือนจะชื่อ แซ่ตี
ข้าก็คือ นายอำเภอแซ่ตีคนนั้น ข้าถามเจ้าลูกเรือใช่คนของเฮยเยี่ยนหรือไม่
เฮ้ยเยี่ยนอะไร เราเป็นลูกเรือธรรมดาเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวถึงถูกหวังลี่เต๋อรับมา
นั่นไม่ถูกเซ มีคนบอกว่าเห็นเฮยเยี่ยนบนตัวพวกเจ้า
ไหนล่ะหากท่านขุนนางไม่เชื่อถอดเสื้อผ้าข้าดูเลยมาข้าจะถอดให้พวกท่านดู
ทำอะไรของเจ้า เลิกศาล คดีนี้ ข้าจะรับช่วงต่อเอง
ท่านขุนนาง ท่านขุนนาง ท่านขุนนาง